ไอ้ยักษ์ เอามาแม่
เอาใส่
มื้อนี้เฮาสิกินซอยจุ๊ เฮ็ดแจ่วแซ่บเด้อ เราก็เลยบ่เอามีดมาปาดหอมเด้ ไปเอามีดมา มันบ่แล้วง่ายเลยนะ
แล้วแล้วนี่
เอาแล้วหม่องนี้เจ้าจะเอาแข้วแหนน่ะบ่ ซอย แทงไอ้ยักษ์ซะว่า บอกไปเอามีดบ่เอา ไปเอามาอยู่นี่ เออ ใส่ง่ายๆ แน่ เฮามีคนเดียวอยู่
เอ้า มีดหาย
ให้พ่อเด้อ มันเป็นเอาคือเจ้าของคัก ต้นใหญ่โพด ยำแหลกบ่ มีแข้วยำบ่
มีตัว
วิ ทุกเทื่อคือให้ยำป้อนอยู่ ใส่หน่อยแท้
เอาอยู่แล้ว
ใส่อีกจักหน่อยเด้อ โอ้ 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 บาดมือซะเนาะ กะว่าเฮ็ดแจ่วแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
น้องกับอันแจ่วอันใดแซ่บกว่ากัน
แซ่บกว่าทุกอย่าง
เด้อ เพิ่นสิขึ้นเตียงเลยเนาะ
กินที่ยังเตียง
ขึ้นไปหาพ่อ
แต่สิกินไปหยัง กินแล้วก็บ่มีแฮงขึ้นเตียงนะ เป็นไงทิศกินเนื้อนี่มันมีประโยชน์จังไหน
คือคักแล้ว
คือคัก แข็งว่าสันเถาะ
แบง
ให้ก็น้ำบักพร้าว
มากันข้าวฮะ
เฮ้ยกินแล้วก็คือเก่าแหละ บ่เห็นคึกคักเฮ็ดการบ้านก็บ่ดี
นั่น
มึงได้วุ นอนท่าอยู่ เพื่อจะคืนได้ เป็นชั่วโมง
ตัวนอนตัวมันขึ้นเตียงบ่ได้ <laughs> ยักษ์มึงเอาสิเด้อมื้อแลง เลื่อยตัดเหล็ก ตัดขาเตียงลงรถ <laughs>
ยายชักเล็กไง
ตัดแมนลงมาโลด
ตักเกียง
อย่าเค็ดสูงไหล โอ้ยมันสิขึ้นน่ะสิคืออ้าปากเล่มเล่เล่มเล่อยู่บัด <laughs>
กะว่ามื้อแลงสิเฮ็ดบ่
แต่ตัว
ไปตัดขาเตียงก่อนเด้อ โอเคบ่
เก้าอี้ไปง่อยก็ได้
เอาตัวอีกอะไรวะ
บ่ตกรอบสองดอก เคยตกแล้วรอบหนึ่ง
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ แซ่บ
กินแล้วมันซอยอีหยังแหน่ หึ
ถึงจัง
ตัง
แค่เทียคืนหนึ่ง
ตามที่เดียวละ
<laughs>
หมายถึงขึ้นเตียงมันบ่
เฮ็ดเขาบอก
เตียง
<laughs>
แม่นบ่เนาะ
กูว่ามึง จ้างสร้างมาเฮ็ดบันไดกโลดไป
ทานมาว่าง
สร้างบ่ว่าง มึงก็จะให้เขานอนทั้งเตียงติ ปูแมนเสียตารางพี่
เต่าเนาะเคลียร์กับเรื่อง
ฮะ
ไม่แม่นเขา แต่ว่าเคยเคลียร์กับร่างก็เคลียร์หรอ
ไม่เจ้าแม่งเนาะ
ไอ้ยากขอเลือดแหมขอเลือดแหน่ หยุด อายมากินน้ำกันเด้อ น้องเฮ็ดซอยจุ มื้อนี้บ่ได้เลือดไอ้ยากเลย แล่นตัวน้อยแต่ว่าแล่นเร็วเด้ แล่นเร็วอีหลี นี่ ซอยจุว่าเด้อพี่น้อง
แล่นเร็วตัวมันเป็นจนฟ้อนเนาะ เต้นผมหัวไวๆพุ่นน่ะ